ผลการดำเนินงานในรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชนจำกัด จากการประมวลผลการดำเนินงานของสอพช ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยจำนวนสมาชิกสหกรณ์ทั้งหมด เก้าพันสี่ร้อยสี่ คน ทำให้สหกรณ์มีทุนดำเนินงานรวมเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา สามร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท มีเงินทุนดำเนินงานรวมทั้งสิ้น สี่พันห้าร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท เงินรับฝากเพิ่มขึ้น สองร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท เงินให้กู้เพิ่มขึ้น สามร้อยยี่สิบหกจุดเก้าสี่ ล้านบาท ทุนเรือนหุ้นเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จของยุทธศาสตร์ในการบริหารงานของสอพช ที่มุ่งเน้นการให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพ ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า สมาชิกมีคุณภาพชีวิตที่ดี องค์กรมีความมั่นคง
ภายใต้การบริหารของคณะกรรมการชุดที่ผ่านมาเนี่ย ก็มุ่งมั่นที่จะสร้างความ มีประสิทธิภาพ ลด ในสิ่งที่ไม่ควรจ่าย หรือว่าเพิ่มในสิ่งที่ควรจะดูแลให้มีประสิทธิภาพ จึงทำให้ผลการดำเนินงานเป็นที่น่าพอใจพอสมควรอยากจะเรียนกับพี่น้องสมาชิกสหกรณ์ว่าเรามุ่งเน้นประสิทธิภาพในการบริหารได้ผลนะครับมีการพัฒนาศักยภาพ ของเจ้าหน้าที่และคณะกรรมการอยู่ตลอดเวลาพัฒนาระบบ ไอ ที ขึ้นมาช่วยให้บริการมีประสิทธิภาพการดำเนินงานของสหกรณ์นั้นได้รับการประเมิน เรียกว่าประเมินมาตรฐานจากหน่วยงานภาครัฐโดยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้นกรม ส่งเสริมสหกรณ์โดยสำนักงานส่งเสริมสหกรณ์ พื้นที่ สองของกรุงเทพเนี่ยนะครับ สหกรณ์ออมทรัพย์กรมการชนเราเนี่ยเป็นสหกรณ์ที่ผ่านเกณฑ์การเมืองในระดับมาตรฐานดีเลิศนะครับอันนี้ก็ถือว่า เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ เป็น ข้อมูลดีๆที่อยากจะเรียนกับพี่น้องสมาชิก
การบริการรับฝากเงินของสอพช สหกรณ์มีเงินฝากบริการสมาชิก เปิดรับฝากเงินประเภทต่างๆ ได้แก่เงินฝากออมทรัพย์ เงินฝากออมทรัพย์พิเศษ เงินฝากออมทรัพย์พิเศษโครงการเปี่ยมสุข และเงินฝากประจำ การบริการเงินกู้ สหกรณ์มีเงินกู้บริการสมาชิกอย่างเพียงพอต่อความต้องการ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิก สหกรณ์มีเงินกู้ที่มีอัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าปกติ ได้แก่โครงการเงินกู้เพื่อสมาชิกข้าราชการบำนาญ ตามพรบการกลับไปใช้สิทธิ์ในบำเหน็จบำนาญข้าราชการ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยเก้าสิบสี่ และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรืออันดู เงินกู้เพื่อซื้อคอมพิวเตอร์ เงินกู้เพื่อการศึกษา และเงินกู้เพื่อการท่องเที่ยว
ก็ตอนนั้นเรียนอยู่ปริญญาตรีอะค่ะเรียนอยู่คณะนิเทศศาสตร์แล้วก็เรียนอยู่ เป็นมมหาวิทยาลัยเอกชนค่าเทอมก็ค่อนข้างแพงเงี้ยค่ะแม่เขาก็เลยกู้เงินจากตรงเนี้ยค่ะไปเป็นค่าค่าค่าเทอมค่าเล่าเรียนค่ะ ก็จบก็จบก็จบก็จะพูดว่าจบเพราะ อันนี้ก็ได้อะค่ะจบเพราะ สหกรณ์ออมทรัพย์ก็ได้ค่ะแล้วแม่เขาก็บอกว่าให้เราอะมา มาสมัครเป็นสมาชิกสมทบ ก็สมก็เข้ามาสมัครตั้งแต่ปีห้าห้าเพราะว่าแม่เขาก็จะเป็นคนเอ่อดำเนินการให้อะค่ะ
มีเงินฝากอยู่จำนวนหนึ่งครับไม่ไม่เยอะมากแต่ว่า ก็ที่เลือกฝากกับสหกรณ์เพราะว่ามีผลตอบแทนที่ดีกว่าธนาคารแล้วก็ สหกรณ์ยังมีความมั่นคงสูงอีกครับ
บริการอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็มีการแจ้งข่าวสารข้อมูลประชาสัมพันธ์ ให้สมาชิกได้ทราบอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ ข้อมูลค่อนข้างชัดเจนนะคะ
ก็เลยว่าเออเงินเดือนที่จ่ายไปเนี่ยพอกินเพราะอยู่คนเดียวไม่รู้จะจ่ายอะไร ก็เลยมาขอเพิ่มอีก สองพัน บาทเป็น ห้าพัน สองเดือนเป็นหมื่น <laughs> คิดว่าเงินเหล่านี้ก็คงจะ เป็นของมรดกให้ลูกให้หลานเวลาเสียชีวิตไปก็ ไม่มีอะไรให้เขา ก็คงจะมีเงินออม
การจัดสวัสดิการแก่สมาชิก การทำประกันชีวิตเพื่อเป็นสวัสดิการให้กับสมาชิกทุกคน การช่วยเหลือสมาชิกที่ประสบภัยพิบัติ เช่น วาตภัย อุทกภัย อัคคีภัย การช่วยเหลือการศพแก่สมาชิกและครอบครัวสมาชิกเป็นต้น จัดให้มีการลงคะแนนสรรหาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อสรรหากรรมการแทนตำแหน่งที่ว่าง ได้แก่ประธานกรรมการ หนึ่ง ตำแหน่งกรรมการดำเนินการ หก ตำแหน่ง การประชุมเชิงปฏิบัติการระหว่างคณะกรรมการที่ปรึกษา และเจ้าหน้าที่สหกรณ์ เพื่อกำหนดนโยบาย ทิศทางการดำเนินงาน และการซักซ้อมวิธีปฏิบัติงาน ให้สอดคล้องกับข้อกฎหมาย ข้อบังคับ และระเบียบที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การบริการสมาชิกมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สหกรณ์พัฒนาการบริการด้วยระบบ ไอ ที มาอย่างต่อเนื่อง ในปัจจุบันสมาชิกสามารถตรวจสอบข้อมูลส่วนตัว เกี่ยวกับทุนเรือนหุ้น เงินกู้ เงินฝาก และการค้ำประกันผ่านเว็บไซต์ของสหกรณ์ สหกรณ์ได้จัดทำข้อมูลข่าวสารเพื่อให้สมาชิกได้ใช้เป็นคู่มือในการใช้บริการ ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายใหม่ๆ และรับทราบผลการดำเนินงานของสหกรณ์อย่างทั่วถึง การวิเคราะห์งบการเงินจากผู้สอบบัญชี หนึ่ง สถานะการเงินของสหกรณ์ สถานการณ์เงินของสหกรณ์ดีขึ้นกว่าปีก่อน สอง ผลการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีกำไรสุทธิจำนวน สองร้อยสามสิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวน สิบเก้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดจุดเก้าเก้า ของกำไรสุทธิปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากการตรวจสอบบัญชีดังกล่าว ได้มีการจัดทำงบการเงินตามระเบียบของนายทะเบียนสหกรณ์ มีเอกสารประกอบครบถ้วนเป็นที่เชื่อถือได้ การบริหารเงินของสหกรณ์มีประสิทธิภาพ อำนวยประโยชน์ให้แก่สมาชิก ทั้งในด้านการให้สมาชิกกู้เงินในอัตราดอกเบี้ยต่ำ และให้สมาชิกออมเงินในอัตราผลตอบแทนสูงกว่าที่สมาชิกจะนำไปลงทุนภายนอกสหกรณ์ มีการช่วยสมาชิกในสวัสดิการหลายทาง มีการสัมมนาให้ความรู้แก่สมาชิก มีการพัฒนาระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย สามารถอำนวยประโยชน์ต่อการใช้งาน ช่วยให้การบริหารงานได้รวดเร็ว สามารถให้ผลตอบแทนในรูปเงินปันผล และเงินเฉลี่ยคืนในเกณฑ์สูง
ในโอกาสนี้นะครับอยากจะเรียนฝากท่านสมาชิก สหกรณ์ทุกท่านนะครับว่า กิจการของสหกรณ์ออมทรัพย์กรมการชนเราเนี่ยเป็นกิจการของสมาชิก ทั้งสมาชิกที่ ยังรับราชการอยู่แล้วก็สมาชิกที่เป็นข้าราชการเกษียณ อายุแล้วหรือรวมไปถึง บรรดาสมาชิกสมทบด้วยเนี่ยครับการสร้างความเชื่อถือ ด้วย ความศรัทธา ต่อแนวทางการบริหารที่เราพยายามจะปรับปรุงมาเนี่ย มันแสดงถึงความมีความรุ่งเรืองก้าวหน้า คงไม่ได้ดูเฉพาะตัวเลข ที่เป็นผลประกอบการอย่างเดียวแต่ดูถึงความศรัทธาเชื่อถือ การ ได้รับการยอมรับ เป็นเรื่องสำคัญนะครับ โดยเฉพาะยิ่งความบริสุทธิ์ยุติธรรมก็ดีการมีเหตุมีผล ที่ทำให้สหกรณ์เรามั่นคงโดยไม่หวั่นไหวต่อสถานการณ์อย่างนี้ ถือว่าเราเข้าใจระบบสหกรณ์ที่เป็นที่พึ่งพาของพวกเราดี การสร้างสหกรณ์ให้มั่นคงนั้น สหกรณ์ต้องได้รับความไว้วางใจจากบรรดาสมาชิก ผมก็ขอถือโอกาสนี้นะครับฝาก ทุกท่านว่า ถ้าทุกท่านคำนึงถึงความเป็นเจ้าของสหกรณ์ด้วยกัน ท่านจะ ประสบความสำเร็จครับเราจะก้าวเดินไปด้วยกันเนี่ยอย่างนี้ด้วยความอบอุ่นตลอดไปครับ
ด้วยแผนยุทธศาสตร์สหกรณ์ที่มุ่งหมายพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกและครอบครัวอย่างแท้จริงนั้น สหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชนจำกัด จึงได้รับความไว้วางใจจากเหล่าสมาชิกตลอดมา และพร้อมที่จะก้าวไปสู่อนาคตด้วยความมั่นคงเพื่อความสุขของมวลสมาชิกสืบไป